แม้พรีเมียร์ลีกนัดที่ 35 จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับลิเวอร์พูลยังเก็บชัยชนะยังไม่ได้อยู่อันดับ 3 นะครับรองลงมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ พรีเมียร์ลีกน่าจะเป็นของซิตี้หรือจะเป็นของอาร์เซนอลต้องมารอดูครับ แล้วก็ลิเวอร์แมนยูก็จะพึ่งหวังนะครับปีนี้แมนยูตกลงเยอะคะแนนยังไม่ขึ้นครับ ก็เชลซีก็ตกเหลือตั้งอันดับเยอะครับ ผีขึ้นผีลงนะครับเชลซีนะครับ ทีมรักเก่าตั้งแต่ผมเชียร์บอลใหม่ๆนะครับและแต่ปีนี้ซิตี้มาหนึ่งครับซิตี้กับอาร์เซนอลมาหนึ่งครับสูสีดีไหมครับ อาร์เซนอลยังอยู่อันดับหนึ่งนะครับ อาร์เซนอลอยู่อันดับหนึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับสองลงมาจากอาร์เซนอล แค่สูสีแค่ คนละแต้มแค่นั้นนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เมื่อคืนก็ซัด ของเออร์ลิง ฮาแลนด์ของประตูเดียวครับแล้วก็เป็นยอโก้วาดิโอนะครับ ก็ ตั้งแต่ละทีมก็ฟอร์มใครฟอร์มมันนะครับโค้ชตั้งแต่ละทีม จะวางแผนแบบไหนนะครับนักบอล ตั้งแต่ละคนโค้ชเขาก็เป็นคนจัดการนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังแข่งไม่ครบนะครับ เหลืออีกหลายเกมก่อนทุกทีมนะครับ ก็มีหลายทีมที่ต้องจะลุ้นพรีเมียร์ลีกครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ มีแต้มแค่79แต้มครับอาร์เซนอลมี80แต้มนะครับสูสีในแพ้ครับถ้าซิตี้ พังงาดแต้มแซงอาร์เซนอลได้ก็จะเป็นจ่าฝูงนะครับ ถ้ามีเรื่องอะไรสอบถามมาได้ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ของครับ